กับเรียน คณะผู้บริหารคณาจารย์ คุณครูและก็นักเรียน นักศึกษาที่รักทุกท่านนะครับ ผมขอใช้เวลา ช่วงสั้นๆอันหนึ่งในตอนเช้าที่เจอกันวันนี้อากาศดีฝนไม่ตกนะฮะ เพราะว่า ต้องขอถือโอกาสนี้ขอบคุณ ทุกท่านที่ได้สละเวลามา รู้จักกับราชมงคลธัญบุรีนะฮะ ท่านมาไกลละถ้าทราบว่ามาจากต่างจังหวัดก็ใน สัดส่วนอันหนึ่ง ในปริมณฑลและก็กรุงเทพด้วยอีกส่วนหนึ่ง ต้องขอขอบคุณที่ให้ความเอาใจใส่ในบุตรหลานของเราแล้วกันนะครับผมอยากจะทำให้เกิดความคุ้นเคยนิดหนึ่งก็คือว่า บุตรหลานของเราปัจจุบันนี้จะ มีวิถีการเลือกอนาคตของตนเองอย่างไรนั้นเนี่ย ถ้าท่านมาแล้วท่านก็แสดงว่าเอาใจใส่ กับเขาเหล่านั้น ซึ่งถือว่าน่าจะเป็นพื้นฐานที่ดีแม้ว่าที่ใดจัดก็ตามนะฮะผมขออนุญาตใช้คำพูดอันนี้ว่าที่ไหนเขาจัดเนี่ยเราก็ใส่ใจเพื่อที่จะไปดูไปรับรู้ให้มากขึ้นแม้ว่าปัจจุบันนี้เว็บไซต์จะมีให้ ชมอยู่ แต่ถ้าได้ยินได้ฟังได้เห็น ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น น่าจะเป็นโอกาสที่ดีๆนะครับ ผมใช้เวลาส่วนหนึ่งเพื่อ พูดถึงในบริบทของราชมงคลธัญบุรีอย่างคร่าวๆนะครับเพราะว่ารายละเอียดนั้นสักครู่คงจะมี รายการที่ท่านสนใจ ให้ไว้คอยติดตามดู อีกส่วนหนึ่งนั้นจะพูดในบริบทที่อยู่นอกตัวจากราชมงคลนะครับ ขอกลับเข้ามาเบื้องต้นก่อนก็คือว่าที่นี่เนี่ยจะมีอายุอานามครบ36ปีเมื่อตอนต้นปีไปแล้วนะฮะ แล้วก็ช่วงจากนี้ไปก็ถือว่าเข้าปีที่37แล้วก็เริ่มต้นจากนี้ไปก็ถือว่า เป็นวัยกลางคนก็ได้นะถ้าหากว่าเทียบตามอายุคน ลดเสียงสะท้อนเลยนะ เราใช้เวลาในการปรับเปลี่ยน รูปแบบในเชิงการบริหารจัดการมาระดับหนึ่ง แต่ในเชิงปรัชญาของการสร้างคนนั้นเนี่ย ยังอยู่ในแนวทางที่เชื่อว่าแล้วก็มีความคาดหวังเช่นเดียวกันนะครับท่านฟังและคิดตามผมด้วยแล้วกันเผื่อจะได้รู้ว่าและเราจะได้พูดคุยกับบุตรหลานของเรานั้นเนี่ยเป็นอย่างไร หรือลูกศิษย์ลูกหาของท่านเนี่ยเป็นอย่างไรว่า ในบริบทของประเทศไทยนี่เข้าใจว่าส่วนหนึ่งในการสร้างคนเพื่อรองรับการไปทำงานไปสร้างงานให้กับการพัฒนาประเทศนั้นเนี่ย มีประวัติที่ อาจจะดูแล้วไม่ชัดเจนเท่าไหร่นักเมื่อเทียบกับประเทศที่พัฒนาแล้ว ที่ต้องพูดตรงนี้อาจจะรุนแรงไปนิดหนึ่ง คงไม่ได้ดูถูกดูแคลนคนไทยด้วยกันนะครับ แปลว่าเส้นทางในการเดินหรือบันไดชีวิตของผู้ทำงานนั้นเนี่ย ไม่ค่อยจะมีการบอกกล่าวให้ชัดเจนเท่าไหร่นัก ที่ว่าตรงนี้ก็เพราะว่าณวันหนึ่งเนี่ย การผลิตบัณฑิตผลิตผู้จบการศึกษาไป เพื่อที่จะได้มีองค์ความรู้ไปทำงานนั้นเนี่ย บอกอย่างลอยๆเพียงแค่ว่าเอาปริญญาเป็นที่ตั้งครับ แต่ที่นี่จะขออนุญาตเรียนว่า เราเน้นเพื่อให้เขามีศักยภาพที่จะไปทำอะไรได้ ถ้าเช่นนั้นแสดงว่าเรามีการกำหนดวิชาชีพของผู้จบการศึกษาของเรานั้นเนี่ย พูดได้เลยครับว่าค่อนข้างตรงประเด็น ตรงกว่าความต้องการ ตรงด้านหนึ่งก็คือว่าหนึ่งไปทำงานได้ สองเมื่อทำงานได้แล้วเนี่ยยังมีอนาคตที่ยาวไกลกว่าเพียงแค่ทำงานในลักษณะที่เป็นอยู่ณวันแรกๆเข้าเป็นต้น จึงคิดว่าการปูพื้นฐานในเรื่องอย่างนี้เนี่ยท่านช่วยสอบถามแต่ละคณะแต่ละสาขาด้วยว่า แล้วอนาคตเขาเป็นอย่างไรแล้วจะเป็นอะไรเขากว่าจะเข้ามาตรงนี้เนี่ยเขาจะต้องรู้อะไรเป็นอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะครับ จำเป็นต้องเกิดความชำนาญอะไรเป็นพื้นฐานอยู่ แล้วเพื่อที่เราจะได้พูดกับลูกศิษย์ลูกหาของเราได้ว่า แต่ละคนเนี่ย จะต้องหนึ่งได้รับข้อมูลเพียงพอเพื่อการตัดสินใจ และสองการตัดสินใจของแต่ละคนเนี่ยตั้งอยู่บนพื้นฐานที่ไม่ได้บอกเพียงแค่ว่าชอบหรือไม่ชอบ อันนี้เป็นเรื่องที่ ต้องพูดให้ชัดเจนนิดหนึ่ง คำว่าชอบหรือไม่ชอบของเด็ก หรือนักเรียนเนี่ย ผมขออนุญาตพูดอย่างนี้ไม่ขอ ประเดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องสอนไปไม่ใช่นะฮะ แต่เพียงแค่สะท้อนให้เห็นว่า ทำอย่างไรถึงจะไปได้ ตรงประเด็นถ้าไม่เช่นนั้นแล้วจะเสียเวลา มาวันนี้แล้วกลับไปเพียงแค่รู้แต่ไม่สามารถชี้นำให้มันยาวกว่าสิ่งที่รู้ณวันนี้เนี่ย ให้ไปทำนายไว้ในอนาคตล่วงหน้าได้ โอเคนะครับพูดอย่างนี้นี่ค่อนข้างจะสับสนก็คือว่า อยากจะบอกตรงๆก็คือว่าเด็กปัจจุบันนี้เท่าที่ทราบนะครับหลายคนเรียนตามเพื่อนฮะเลือกตามเพื่อน ทีนี้พอเพื่อนบางคนนี่เขามีทิศทางในการไปจริงๆแต่เราเองยังไม่รู้ก็เลยว่าอ่ะไปก็ไปไหนๆก็ไปแล้วจะได้มีเพื่อนอย่างนี้เป็นต้นซึ่งก็เป็นที่น่าเสียดายว่าหลายคนก็สำเร็จการศึกษาเหมือนกันแต่สำเร็จแล้ว ไม่ได้เต็มความภาคภูมิและจนสุดท้ายว่าจบออกไปก็ต้องไปเปลี่ยนสาขาในการทำงานอีกอย่างนี้เป็นต้นก็เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายบ้านเรานะฮะเพราะฉะนั้นหลักและวิธีการเรื่องเหล่านี้ผมต้องขอขอบคุณนะครับท่านครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับว่าที่ท่านมาเนี่ยก็คือการท่านได้ใส่ใจในการที่จะแสวงหาความรู้และเพื่อที่จะถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ลูกหาของเราอันนั้นเป็นประเด็นแรกที่บอกว่าเมื่อพูดมาตรงนี้แล้วก็อยากจะเชิญชวนและยืนยันว่า จากตรงนั้นก็กลั่นกรองออกมาจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับราชมงคลธัญบุรีแล้วก็อยากจะพูดเผื่อราชมงคลอีกหลายแห่งก็ไม่ผิดนะครับว่า เรามีหลักอยู่3เรื่องด้วยกันเรื่องที่1ก็คือว่า ต้องการผลิตบัณฑิตให้มีศักยภาพที่ มีขีดความสามารถในเชิงทักษะปฏิบัติการ เพื่อที่จะไปทำงานได้อย่างทันทีอย่างนี้เป็นต้น จึงจะแปลว่าถ้าใช้ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า hands on นะฮะ คือเราจะเห็นว่าการเรียนการสอนของเรานั้นเนี่ย ต้องการให้เด็กลงไม้ลงมือทำงานนะ เช่นถ้าเรียนสายเกษตรก็ต้องไปทำงานจริงๆสายช่างก็ต้องลงไปคลุกคลีอะไรประเภทนั้น ถามว่าคลุกคลีโดยอะไรหนึ่งเราจัดเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือมีวิชาภาคปฏิบัติการอยู่ สองเราส่งเสริมให้นักศึกษาของเราเนี่ยไป เข้าสู่หลักสูตรที่จะเรียกว่าเป็นสหกิจศึกษาเพื่อที่จะเชื่อมโยงกับสถานประกอบการแล้วไปทำงานนะ บางส่วนไปฝึกงานก่อน แล้วก็ไปทำงานด้วยเมื่อกลับมาเขาจะมีความมั่นใจและก็รู้ว่าอนาคตที่ทำงานนั้นเป็นอย่างไร นี่คือเรื่องที่จะ เราเรียกกันจนติดปากก็คือว่าเป็นบัณฑิตนักปฏิบัติฮะ บัณฑิตนักปฏิบัตินะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำมาตั้งแต่ปี 2518 เป็นต้นมานะครับเพราะว่ามาทางสายวิชาชีพแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยก็ยังผูกติดอยู่กับการสร้างโอกาสให้กับ ผู้จบม.6 นะครับเพราะฉะนั้นทั้งอาชีวะทั้งม.6 เนี่ยก็มาเรียนที่นี่ได้นั่นเป็นส่วนแรกส่วนที่สอง โดยหลักการเนี่ยเนื่องจากเป็นมหาวิทยาลัยทางด้านเทคโนโลยีเราจึงจะต้องพัฒนาเทคโนโลยีให้ ทัดเทียมหรือว่าบางครั้งถึงขั้นสร้างนวัตกรรมใหม่ขึ้นมาได้จนเป็นสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้เป็นต้นเนี่ยนะครับเราจึงจะต้องบรรจุเรื่องขององค์ความรู้ในเรื่องวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้าไปในหลักสูตรให้มากที่สุด เมื่อก่อนนี่สมมติว่าถ้าบางสาขาเราเรียนก็เรียนตามประเพณีที่เคยปฏิบัติมาจากผู้สอนเนี่ยเคยเรียนมาอย่างนี้ พอมาสอนระดับ สูงขึ้นไปก็จะสอนเหมือนเดิมแต่ตอนนี้ ถูกผนวกเอาเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้าไปค่อนข้างมาก ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อเสริมสร้างพื้นฐานในเรื่องเหล่านี้เนี่ย ให้มีความมั่นใจว่าชื่อที่เรียกของมหาวิทยาลัยนั้นเนี่ยไม่ได้ทอดทิ้งนะฮะ แต่ว่าต้องมีวิธีการประยุกต์ครับ เราเรียกว่าเป็น Science and Technology Based For Education and Training คือทั้งการจัดการศึกษาและการฝึกอบรมนั้นเนี่ยก็จะผนวกเรื่องวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้าไปเพื่อเป็นพื้นฐานที่สูงเพียงพอ เพราะเหตุอะไรฮะเพราะเหตุว่าที่ผ่านมาแล้วเนี่ยประเทศไทยถ้าไปจัดอันดับในเรื่องของ ความเข้มข้นในเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วเนี่ยในไม่ว่าจะเป็นภูมิภาคก็ดีหรือระดับสากลก็ดีนั้นเนี่ยค่อนข้างต่ำไปนิดหนึ่งนะเพราะฉะนั้นโอกาสของราชมงคลจึงจะต้องเข้ามาแทรกในตรงนี้เพื่อสร้างโอกาสให้กับประเทศในภาพรวมนะครับ ส่วนที่3นั้นบอกว่า โดยปกติแล้วเนี่ย ที่ผ่านมาแล้วกันนะครับปัจจุบันนี้เริ่มเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ลักษณะที่ผมจะกล่าวในส่วนนี้ก็คือว่า บัณฑิตที่จบการศึกษานั้นเนี่ย ไม่ได้ พึงหวังเป็นมนุษย์เงินเดือน จึงอยากจะสร้างศักยภาพในการให้มีองค์ความรู้เพิ่มเติมในการจบไปแล้วไปประกอบอาชีพได้ด้วยตนเอง เช่นไปตั้งบริษัทไปดำเนินกิจการอะไรทั้งหลายที่เชื่อมโยงกับภาคอื่นๆให้มากขึ้นจะรวมกลุ่มอะไรทั้งหลายก็แล้วแต่จนคล้ายๆกับที่เรียกว่าเป็น SME ก็ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าเป็น วิธีการที่เรานำเสนอไม่ว่าจะเป็นทั้งหลักสูตรและทั้งวิธีการจัดการอื่นๆเพิ่มเติมในเรื่องการอบรมเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็น professional oriented นะฮะให้เสริม ศักยภาพด้านนี้เพิ่มเติมเข้าไป อันนี้ก็เป็น3ส่วนที่ค่อนข้างสำคัญส่วนอื่นๆนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เรา จะเพิ่มเติม ไม่ว่าศักยภาพด้านการใช้ภาษา ที่2ที่3นะฮะ เรื่องของการใช้ ICT ที่เป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่งยวดแล้วปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็เขาเรียกว่าเป็น สังคมแห่งชีวิตที่จะยืนหยัดอยู่ได้ใน ความภาคภูมิใจของแต่ละคนที่เป็น social life skill นะฮะคือการมีชีวิตที่จะไปอยู่ในสังคมอย่างมี ทักษะที่จะเอาตัวเองรอดแล้วก็สังคมรอดให้ได้ก็คือความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยเช่นเดียวกันนะฮะอีกหลายๆประเด็นจะไม่พูดแล้วนะฮะ พอจากตรงนี้แล้วเนี่ยนะฮะ ตัวอย่างที่เราทำผ่านขึ้นมาก็จะพบว่า ประเด็นคือเราเน้นในเรื่องการมีงานทำของบัณฑิตเพราะฉะนั้นตัวเลขของการมีงานทำจึงเติบโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเมื่อเติบโตแล้วเนี่ยเราก็จะตามต่อติดต่อเนื่องต่อไปก็คือว่าโอกาสในการเจริญเติบโตของเขานั้นเป็นอย่างไรอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเอาใจใส่ ใช้คำว่าเอาใจใส่ต่อผู้จบการศึกษาเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายมาเนี่ยนะครับผมเองก็ฝากบอกให้ทางฝ่ายปฏิบัติว่าช่วยดูหน่อยว่า นักเรียนของท่านเนี่ยมาเข้าที่เราหรือนักศึกษาของท่านมาเข้าที่เราเนี่ยจากที่ใดบ้างยังไงแล้วก็จะคอยติดตามดูเรื่อยๆนะครับในระหว่างที่เข้าเรียนอยู่แล้วก็ในระหว่างที่จบออกไปด้วยเช่นเดียวกันซึ่งก็จะขอความร่วมมือจากท่านในบางโอกาสต่อไปในวันข้างหน้านะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เป็นบริบทภายนอกเนี่ยนะฮะทั้งประเทศไทยก็ดีภูมิภาคหรือตลอดจนถึงทั่วโลกก็ดีนั้นเนี่ย มักจะมีการประเมิน หรือเรียกว่าจัดอันดับมหาวิทยาลัยทั่วโลก ภูมิภาคแล้วก็ในระดับประเทศเนี่ยค่อนข้างมาก ผมอยากจะพูดถึงจุดนี้ก็เพื่อที่จะให้ท่านทั้งหลายเนี่ย ได้ทราบประเด็นว่าการจัดอันดับของเขานั้นเนี่ยฮะ จะมี4หัวข้อ5หัวข้อ6หัวข้อสุดแท้แต่ ไม่ว่าจะดูถึงเรื่องอาจารย์นะ แล้วก็นักศึกษา ไม่ว่าจะดูเรื่องของความเป็นสากลดูเรื่องเงินดูเรื่องทรัพยากรดูเรื่องสถานที่สิ่งแวดล้อมอะไรทั้งหลายเรื่องวิจัยอย่างนี้เป็นต้นนี่นะฮะเรื่องความรับผิดชอบต่อสังคม ประเด็นต่างๆเหล่านี้เนี่ยต่างก็มีความเข้มแข็งของแต่ละมหาวิทยาลัยแตกต่างกันออกไป แต่คะแนนที่ได้มานั้นเนี่ยเป็นคะแนนรวมของทุกๆเรื่อง เพราะฉะนั้นคะแนนรวมเนี่ยบางแห่ง สมมติว่าเรื่องวิจัยเนี่ยได้อันดับหนึ่ง เรื่องการเรียนการสอนได้ถัดมา แต่เรื่องอื่นๆแย่หมดเลยอย่างนี้เป็นต้น ท่านก็ต้องไปคิดดูว่าถ้าจะเจาะลึกลงไปในการเลือกมหาวิทยาลัยนั้นเนี่ย ท่านจะต้องเลือกอะไรเป็นที่สำคัญเช่นว่าถ้าเด็กสนใจเรื่องอันนี้นะสาขาอย่างนี้เนี่ยดูแล้วในสาขานี้มีอาจารย์ที่เชี่ยวชาญมีหลักสูตรที่ตรงหรือกับความต้องการมีความชำนาญดีอะไรอย่างเงี้ยมีเครื่องไม้เครื่องมือพอเนี่ย ท่านก็อาจจะเป็นมิติที่เลือกอย่างนี้ได้ แต่ถ้าไปดูเพียงแค่ว่าตรงนั้นอันดับหนึ่งทั้งๆพอเป็นอย่างนี้ปังเนี่ยคนเข้าก็เยอะก็แย่งกันแล้วเราก็อาจจะได้หรือไม่ได้ก็สุดแท้แต่เป็นต้นเพราะฉะนั้นมันก็ต้องดูความพอดีนะครับเอาละครับเรื่องอย่างนี้คงเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นว่าจะต้องดูในภาพรวมๆอีกทีหนึ่งนะฮะประเด็นที่มหาวิทยาลัยกำลังดำเนินการกันอยู่ย้อนกลับมาในเรื่องนี้ก็คือว่า ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้เราจะมีผู้สมัครสอบหรือผู้สนใจเนี่ยมากกว่าพื้นที่ที่เรารับได้จำนวนเก้าอี้ที่นั่งเนี่ยนะฮะ แต่เราก็ยังต้องพัฒนาต่อไปอีก พัฒนาต่อไปหมายความว่าอะไรฮะ ต้องการให้ได้ผลงานทั้งหมดนั้นเนี่ยเป็นที่ยอมรับให้สูงยิ่งขึ้น ถามว่าปัจจุบันนี้อยู่ที่ใด เราก็บอกว่าแต่ละเรื่องนั้นเนี่ยเรามีความมุ่งมั่นที่ชัดเจนเช่น อาจารย์เนี่ยจะต้องมีศักยภาพที่ดี และมีประสบการณ์ที่มากเพียงพอที่จะไปเอาความรู้เหล่านั้นมาถ่ายทอดเพิ่มเติม สองเด็กที่เข้ามาเรียนนั้นเนี่ย ก็จะต้องเป็นเด็กที่อยู่ในศักยภาพเพียงพอที่จะพัฒนาตนเองนะ ไม่ใช่รอเพียงแค่อาจารย์สอน